FC ภูเก็ตครับ เลขวิ่งบ่พลาดครับ บนมาที่ แปด ครับ ล่างครับมาที่ ห้า ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC ภูเก็ตนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาครับผมเนาะ นี่ครับ บนครับ แปด กับ เก้า มาที่ แปด แปด มาหลักร้อยนะครับ ล่างครับ สี่ กับ ห้า ครับ มาที่ ห้า นะครับ เลขวิ่งก็ชื่อว่าเดินดีครับผมเนาะ มาดูนี่ครับ วิ่งล่างก่อนดีกว่าครับ เขามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับผมเนาะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครับผม สิบสอง งวดครับผม ผิดแค่สองงวดเองครับผมเนาะ สิบสอง งวดครับ ผิดแค่สองงวดนะครับ นี่ครับ ล่างของ FC ภูเก็ตครับ ส่วนชุดบนครับ ชุดบนของ FC ภูเก็ตนะครับ นี่ครับ เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับผม งวดนี้ไม่เข้านะครับ แล้วก็แปดนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับผมเนาะ เก้างวดหลังสุดครับ ผิดแค่งวดเดียวครับผมเนาะ บนอย่างเดียวนะครับ <coughs> งวดที่แล้วนี่ได้มากครับผมเนาะ เลขวิ่งครับ แปด กับ เก้า ครับ เลขออกครับ แปด ห้า สอง ครับ มาที่ แปด นะครับ นี่ครับ เลขออก แปด ห้า สอง ครับ มาที่ แปด นะครับ ของ FC ภูเก็ตนะครับผมเนาะ หลังจากที่ผมลงคลิปล่างไปแล้วครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมาลงคลิปบนของ FC ภูเก็ตนะครับ ล่างครับ งวดนี้ FC ภูเก็ตให้มาครับ ล่างครับ เด่นศูนย์รองหนึ่งครับ หลักสิบล่างครับ หลักหน่วยครับ สาม เจ็ด เก้า ครับ จับคู่ได้หกคู่ครับผมเนาะ มี ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ครับ แล้วก็ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ครับ เน้นที่ สามศูนย์ศูนย์สาม นะครับ นี่ครับเพิ่นว่ากลับด้วยนะ ชอบมากเพิ่นแจงข่าวมากครับผมเนาะ FC ภูเก็ตนะครับ คลิปนี้จะเป็นเลขบนนะครับผมเนาะ หลังจากลงเลขล่างแล้วจะเป็นคลิปบนแล้วก็จะมาสรุปบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับของ FC ภูเก็ตนะครับ เน้นย้ำครับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอม ครับผม เพจปลอมเฟซปลอมกลุ่มปลอม เยอะมากครับผมเนาะ ทาง Facebook นะครับ อย่าไปหลงเชื่อครับ ผมมี ช่องทางเดียวให้ติดตามครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ทางช่องพหัส Channel แล้วก็ช่องพหัสคนเดิมนะครับ ตอนนี้ครับผมเนาะทางช่องพหัสอ่า Channel ครับผมเนาะงดลงคลิปสองสัปดาห์นะครับ มาติดตามได้ทางช่องพหัสคนเดิมเด้อครับผม FC ทางช่อง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับผม มาดูวิ่งบนสองตัวมาตัวหรือว่ามาทั้งสองตัวก่อนดีกว่าครับงวดนี้ได้มาครับ หนึ่งกับสองครับ งวดนี้ได้มาครับหนึ่งกับสองนะครับนี่ครับ หนึ่งกับสอง FC ภูเก็ตครับ FC ภูเก็ตครับ สิบบนครับ หน่วยบนครับ สิบบนหน่วยบน หลักสิบครับ หนึ่งกับสองปักหลักนะครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยครับหลักหน่วย หลักหน่วยห้าหกเจ็ดครับ หลักสิบหนึ่งกับสองหลักหน่วยห้าหกเจ็ดครับ จับคู่ได้ที่มี หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดครับ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับ นี่ครับผม ลงวันที่ สิบหกทับแปดทับหก แปดครับ แล้วก็มาเอาบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวดีกว่าครับ ชุดสรุปบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม ขอบบุญขอบคุณเด้อครับผมเนาะ FC ภูเก็ตนะครับ FC ภูเก็ตครับ FC ภูเก็ต บนครับ เด่นที่หนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบเม็ดเดียวนะครับผมเนาะ บนครับเด่นที่หนึ่งครับ ฟันธงให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับนั่นก็คือครับ หนึ่งเจ็ดครับ นี่ครับ หนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างครับ นี่ครับเห็นไหมล่าง ให้ศูนย์ ศูนย์ สามเม็ดเดียวนะครับล่างให้ศูนย์ ศูนย์ สามเม็ดเดียวนะครับบน หนึ่งเจ็ดครับ ล่างครับเด่นที่ศูนย์ครับ ศูนย์ สามนะครับ ศูนย์ สามนะครับนี่ครับ เพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมเนาะเลขสองคู่นี้นะ อย่าลืมนะ ให้เล่นบนล่างกลับด้วยนะสำหรับชุดคัดเน้นนะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับเพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมเนาะ ถ้าชอบอย่างนี้ก็เล่นศูนย์ สาม สาม ศูนย์ล่างครับผมใช่ไหม กันบนไว้แล้วก็หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งบน กันล่างไว้นะครับ ลงวันที่ สิบหกทับแปดทับหก แปดครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นดีกว่ามาครับมาครับมาดูชุดเต็มบนก่อนดีกว่าครับ บนครับชุดเต็มครับ หลักสิบ หนึ่งกับสองหลักหน่วยห้า หก เจ็ดครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดเน้นที่หนึ่ง เจ็ดนะครับ ส่วนล่างครับล่างครับ เด่นที่ศูนย์รองหนึ่งครับหลักหน่วยสาม เจ็ด เก้าครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้าครับเน้นที่สามศูนย์นะครับศูนย์ สามครับ ชุดสรุปบนล่างครับ บนครับเด่นที่หนึ่งครับให้หนึ่ง เจ็ดครับ ล่างครับเด่นที่ศูนย์ครับให้ศูนย์ สามนะครับ <coughs> กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ